สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MG พี่คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Realm of Valor นั่นเอง โอเคเนาะก็วันนี้ก็จะพามาดูที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันว่า เฮ้ย ไอเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันมีสกินอะไรที่มันยังไม่เข้าประเทศไทยมั่งที่มันน่าใช้มั่งเผื่อบางคนมีฮีโร่ที่ตัวเองชอบแล้วกำลังจะซื้อสกินให้ใช้ แต่ว่าเฮ้ยแม่งรอสกินไต้หวันดีกว่าสกินนี้สวยกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ตัวละครแรกเซนิส โอเมก้า ยอน กิลเดอร์ มิน่า มาแกนกา เพน่า ลิปโป้ ทาร่า วีล่า จินน่า บัตเตอร์ฟลาย เฟนิก มารอส ซุนหงอคง อิลูเมีย และตัวละครสุดท้ายอาลแซนกา โอเคครับผมและก็นั่นก็คือสกินของตัวละครทั้งหมดที่ยังไม่ได้เข้าในไทยเนาะใครเล็งสกินตัวไหนไว้ก็เตรียมคูปองกันให้ดีๆล่ะ เข้าคูปองคงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเข้าลอตเตอรี่ขึ้นมาเนี่ยดวงใครดวงมันแล้วแหละเนาะมา ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100%และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย